สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาว่างในการไปบอทวันนี้ผมขอนำเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นนะครับและสะดวกมากยิ่งขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่อยู่บนคลาวด์เป็นมือถืออีกเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนนั่นเอง ถึงแม้ปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว แต่ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่เหมือนเดิม ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งเอาไว้นะครับกลัวแบตหมด ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ช่วยก็ได้แน่นอน ราคาเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาท ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่สเปคมันสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ3เท่าเลย ตัว MVP เนี่ยนะครับจะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าสุดๆ ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถโหลดได้ผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย
เที่ยงคืนแล้วนะครับไป รับรูบี้กัน200มา200ครับอันดับอยู่ประมาณนี้ตามที่บอกครับทบทวนคอนเทนต์กันสักเล็กน้อยนะทบทวนคอนเทนต์กันสักเล็กน้อยลีโอนาร์ดครับนี่ถ้าเปิด300รูบี้แล้วกระปะออกนะครับนะกระปะออก1ตัวเอาแค่1ตัวพอถ้าเปิด300แล้วกระปะออก1ตัวนะครับกบ9ดาวที่เห็นอยู่4ตัวนี้นะครับเดี๋ยวย่อยทิ้งให้หมดเลยในไลฟ์ตรงนี้นะครับให้ดูกันเพราะฉะนั้นไม่รีรอครับตู้ buff ก็มาอยู่อ่ะตรงนี้ ไปเปิดก่อนนอนนะครับนะยกเลิกสัก7ที มาดูซิว่าเราจะเสียกบ9ดาวนะเราจะได้กระปะเสียกบ9ดาวหรือเราจะเก็บกบ9ดาวเอาไว้ปั้นตัวละคร9ดาวแม็กของทีมเราต่อไป มาดูซิเอ๊ะหน้าจอเรามันขาดไปหน่อย ผมว่า GM นั่งฟังอยู่อะ20 กว่าคนเป็นพยานไหมเป็นไงแล้วออกตัวแรกด้วยนะเฮ้ยคือผมว่าไม่มีใครเชื่อไปเล่าให้ใครฟังก็ไม่มีใครเชื่อเดี๋ยวผมตัดคลิปช็อตเนี้ย ไปลงใน YouTube อีกทีหนึ่งไปลงเป็นคลิปสั้นอีกทีหนึ่งคือมันไม่เคยมีมาก่อนนะการที่เราท้าอะไรไว้แล้วเราเปิดแล้วมันมาตัวแรกเลยอ่ะไม่เคยมีมาก่อนเลยที่แบบเราท้าอะไรไว้แล้วเปิดปุ๊บออกตัวแรกเลยอ่ะไม่เคยมีแสดงว่ากบ9ดาว4ตัวของเราที่เราจะสังเวยไปเนี่ยอันนี้ของจริง อ่ะ กระปะมาแล้วฮะ1ตัวตัวที่2จะมีไหมไม่รู้เปิดไปก่อน ตอนนี้คือทุกคนได้เห็นกบ9ดาวย่อยแน่นอนแล้วตอนนี้ สบายใจ สนุกเขาเรียกว่านะสบายตาคนดู สบายตาคนดูไปเลยแล้วคือกระปะออกไม่ออกเนี่ยอันนี้ไม่ใช่ประเด็นแล้ว ประเด็นคือกระปะออกตัวแรกมันประเด็นที่ว่าออกไม่ออกเนี่ยไม่ใช่แล้วประเด็นที่ว่าเสียกบ9ดาวไหมเนี่ยไม่ใช่แล้ว แต่คือแบบ มันออกตัวแรกอ่ะ มันแปลก <laughs> ผมว่า GM ดูเราอยู่ ไม่รีรอฮะไป ในเมื่อเราประกาศคอนเทนต์แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จัดไปนะครับเนาะลีโอนาร์ดป้าบ ล็อกออกไปนะครับ เราล็อกเอาไว้ทั้งหมดเลย4ตัว ไปฮะ ป้าบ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 อ่ะ ทุกคนอยู่ตรงนี้นะครับนะ ได้ยินคอนเทนต์ที่ผมประกาศเอาไว้ เพราะฉะนั้น 1 2 3 4 ใช่ไหมกบ9ดาวทั้งหมด4ตัวนะ โอเคนะครับปึ๊บย่อยเรียบร้อย ปึ้ง ชวบ ตามนี้ โอเคนะครับเนาะย่อยเรียบร้อยคอนเทนต์ในสำหรับสัปดาห์นี้นะครับนะมีคลิปเอาไว้ลงแล้ว <laughs> คือมันเป็นอะไรที่แบบ แล้วมันออกตัวแรกอะ่ะมันแทบไม่น่าเชื่อจริงๆนะ คือออกตัวแรกด้วยอ่ะมันบ้าไปแล้ว มันบ้าไปแล้ว คือบ้าจริง ออกตัวแรกอ่ะ แบบไม่เคยนะ ผมทำคอนเทนต์มาผมทำคอนเทนต์ย่อยตัวละครทิ้งมาเท่าไหร่แล้วอะ มากี่ปีแล้วไม่แน่ใจ ไม่เคยมีที่แบบท้าปุ๊บเปิดแล้วตัวออกตัวแรกเลยไม่เคยมีเลยนะจริงๆมีวันนี้แหละ ที่มาออกตัวแรกอย่างนี้ อ่ะ สูญเสียกบ9ดาวไปครับแต่ได้ตัวระดับเมตามานะครับก็ถือว่า คุ้มไหมถามใจคุณดู ทีนี้เดี๋ยวค่อยมาจัดทีมเดี๋ยวค่อยมาจัดทีมกันว่ากับปะจะเอาไปใส่ แทนตัวไหนดี อาจจะ แทนชิออนหรือแทนเซนคูอะไรประมาณนี้เดี๋ยวค่อยตัดสินใจแล้วกันนะครับนะในวันนี้นะครับเดี๋ยวตัดคลิปนั้นเอาไว้ลง เดี๋ยวขอนอนก่อน <laughs> น่าจะได้ลงวันจันทร์ นะครับนะอาจจะวันอังคารเดี๋ยวรอดูช็อตเดี๋ยวรอดูแบบคลิปนะครับสั้นๆเอาไว้ลง ผมว่าคนที่ไม่ได้มาดูไลฟ์ของวันเนี้ยคนที่ไม่ได้มาดูสดของวันเนี้ยผมว่าพลาด เลยแหละจริงๆคือแบบทุกคน30กว่าคนเมื่อกี้เนี่ยอึ้งผมบอกเลยอึ้งมากตัวผมเองก็อึ้งด้วยไม่คิดจริงว่ามันจะออกตัวแรก